การให้ความรู้ หรือการแลกเปลี่ยนความรู้การการเอาความรู้ไปให้อย่างเดียวไม่พอวันนี้นะ คุณต้องไปสร้างกระบวนการสร้างความรู้ขึ้นใหม่ในแต่ละพื้นที่ด้วยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ อันนำความรู้จากข้างนอกไปให้ก็จำเป็น ไป generate ความรู้ในเป็น literacy ขึ้นใหม่ ซึ่งทันสมัยหรือหรือตามหรือเรียกว่า นำสมัยถ้าโลกสมัยเก่า แค่ทันสมัยไม่อยู่รอดแต่วันนี้คุณต้องนำสมัย ถ้าคุณนำสมัยแปลว่าอะไรคุณเป็นผู้สร้างนวัตกรรม ดังนั้น กองทุนนี้ต้องให้น้ำหนักกับการสร้างนวัตกรรม คุณต้องสร้างความนำสมัย คือชาวบ้านเขาเข้าใจไปบอกสร้างนวัตกรรมเขางงคุณต้องนำสมัยคุณจะไปตามสมัย ใช่ไหมถ้าคุณตามเขาอ่ะคุณอย่างเก่งก็ได้ที่สองถูกไหม แต่ถ้าคุณนำสมัยเนี่ยคุณไม่มีโอกาสเป็นที่สองหรอกคุณที่หนึ่งเพราะคุณเป็นผู้นำ